พลังของชาวอสมและสสปชตจะเป็นสะพานเชื่อมโยงไปสู่การสร้างพลเมืองคุณภาพเพื่อความแข็งแกร่งและยั่งยืนของบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบแปด ได้กำหนดให้รัฐ พึงส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้บัญญัติให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่และอำนาจในการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐสถาบันการศึกษาและองค์กรเอกชนในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตระหนักถึงการสร้างพลเมืองเป็นพื้นฐานที่สำคัญ จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีกรอบยุทธศาสตร์คือ พัฒนาศักยภาพเครือข่ายที่มีอยู่โดยการเพิ่มขีดความสามารถให้ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเป็นศูนย์กลางที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาช่องทางการสื่อสารทักษะวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สร้างกระบวนการการปลูกฝังอย่างยั่งยืน โดยปลูกฝังค่านิยมและทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขับเคลื่อนแบบบูรณาการร่วมกัน ด้วยการต่อยอดความร่วมมือกับเครือข่ายหน่วยงานต่างๆผ่านกลุ่มเป้าหมายที่เข้มแข็งในพื้นที่มาร่วมสนับสนุนการดำเนินการให้สำเร็จผล จากกรอบยุทธศาสตร์ดังกล่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีกลไกของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ซึ่งร่วมมือกับสำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สร้างอาสาสมัครเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และยกระดับพัฒนาศักยภาพด้วยการผสานความร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนผ่านการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐทั้งห้าหน่วยงาน โดยมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกำหนดแนวทางการสร้างความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองคุณภาพ โดยมีเป้าประสงค์เพื่อสร้างสื่อบุคคลหรือวิทยากรที่เผยแพร่ เพื่อสร้างความรู้ไปยังเครือข่ายของแต่ละหน่วยงาน และประชาชนทั่วไป สร้างกระบวนการถ่ายทอดความรู้ระหว่างชาวบ้านสู่ชาวบ้าน ต่อยอดเครือข่ายอาสาสมัครในพื้นที่ให้มีทักษะในการถ่ายทอดความรู้ โดยการสอดแทรกความรู้ผ่านภารกิจหลักของหน่วยงาน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีเครื่องมือในการสร้างพลเมืองคุณภาพ คือ หนึ่ง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ซึ่งพัฒนามาจากหลักสูตรพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย ให้มีความครอบคลุมและทันสมัย เข้าถึงเป้าหมายทุกระดับ เช่น เนื้อหา เทคนิคการถ่ายทอด เพื่อรองรับภารกิจขยายผลการเรียนรู้ สู่ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย องค์กรเครือข่ายพลเมืองและประชาชน สอง สร้างวิทยากรในแต่ละภาคส่วน เพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้สำคัญอย่างเป็นระบบ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มุ่งเน้นการพัฒนาประสิทธิภาพการทำหน้าที่วิทยากร ควบคู่กับการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้มีความทันสมัยและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกระดับ ทั้งนี้ด้วยกลไกและเครื่องมือดังกล่าว สามารถขับเคลื่อนได้ในวงจำกัด จึงจำเป็นต้องสร้างความรู้ความเข้าใจและขยายให้เข้าถึงภาคประชาชนในทุกพื้นที่ จึงนำมาสู่การบูรณาการ ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นในวงกว้าง เพื่อร่วมขับเคลื่อนและผลักดันการสร้างพลเมืองไปสู่การเป็นวาระแห่งชาติ โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขที่นับเป็นพลังสำคัญในการร่วมมือสนับสนุนภารกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม เป็นกลุ่มเครือข่ายที่มีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนภารกิจในระดับพื้นที่ชุมชนเป็นอย่างมาก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงได้เข้าหารือร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อยกระดับนโยบายและแลกเปลี่ยนแนวทางการผลักดัน พร้อมกำหนดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานขึ้น และกำหนดแนวทางการดำเนินการสนับสนุนในเชิงนโยบายร่วมกัน โดยเสนอคณะรัฐมนตรีให้กำหนดการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ และความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้กับเครือข่ายอสม เป็นวาระแห่งชาติ ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้เครือข่ายอสมเข้าร่วมเป็นกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในพื้นที่เพื่อเป็นพลังหลักขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ชุมชน และวันนี้ด้วยพลังของอสมที่เข้มแข็งจะร่วมเป็นขุมพลังสำคัญในการสร้างพลเมืองคุณภาพให้ประเทศไทยขับเคลื่อนระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป